มาถึงช่วงสรุปประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาค เช่นเคยนะคะ วันนี้ป่าแหงมช่วยชาวบ้านก็จะพาเราลงพื้นที่ค่ะ ไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจที่เกิดขึ้น ทั่วทุกแวดวง ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย จะเป็นเรื่องไหนอย่างไร ไปติดตามรับชมพร้อมกัน ป่าแหงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับ
เข้าสู่หน้าฝนอีกหนึ่งภัยร้ายที่น่ากลัวก็คือโรคไข้เลือดออกผ่านครึ่งปีแรกมีผู้ป่วยสะสมกว่า สามหมื่น รายเสียชีวิตแล้ว ยี่สิบเก้า รายมากกว่าปีที่แล้วเกิน สี่ เท่าและยังเป็นการระบาดสูงสุดในรอบ สาม ปีครับพบปะคุณเอฟบุตรชายของคุณทวีศักดิ์กิตติจารุรัตน์ประธานบริษัทเอ็นริช ฟ็อกเกอร์ซึ่งเป็นผู้จำหน่ายและนำเข้าเครื่องพ่นหมอกควันละอองฝอยเครื่องกำจัดยุงแมลงและน้ำยาฆ่าเชื้อโรคความสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไข้เลือดออกยุงลายและเครื่องฉีดพ่นจึงพรั่งพรูถามคุณเอฟออกไปครับ
ทางหน่วยงานข้าราชการนะครับต่างๆเนี่ยหรือว่าผู้เกี่ยวข้องนะครับทางสาธารณสุขเนี่ยจำเป็นจริงๆเลยนะครับว่าจะต้องใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะครับในการควบคุมโรคนำโดยยุงและแมลงนะครับเพื่อลดปริมาณของคนที่จะโดนยุงกัดมากขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะเด็กๆกับผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะโดนกัดแล้วเนี่ยเป็นไข้เลือดออกนี่นอนโรงพยาบาลทีนึงเป็นอาทิตย์เลยครับ
ที่เห็นเดินฉีดพ่นยุงตามหมู่บ้านเหมือนฉีดทิ้งฉีดขว้างยุงตายหรือเปล่าก็ไม่รู้จึงได้แพร่ระบาดมากขนาดนี้
ใต้ท่อระบายน้ำนะครับอาจจะมีพันสองพันตัวอย่างน้อยก็ สัมผัสไปก็ตายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมี
แล้วสัตว์ตัวเล็กๆประเภทอื่นตายบ้างไหมครับ
ถ้าพ่นโดนจิ้งจกเนี่ยนะฮะจังๆเนี่ยยังร่วงลงมาเลยครับแมลงมดแมงสาบทุกอย่างที่อยู่ตามท่อนี่นะครับถ้าอบลงไปเนี่ยขุดหลุมฝังศพข้างในได้เลยครับ
ช่วงถามแรงตอบแรงแล้วที่พ่นออกมานั่นน่ะอะไร
น้ำยาฆ่ายุงตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวสามสารนะฮะ เวลาพ่นลงไปตามท่อเนี่ยนะครับก็จะไปเคลือบอยู่ตามผนังของตัวท่อด้วย ดังนั้นตัวนี้นะฮะไม่ใช่ว่าแค่กำจัดยุงแล้วอย่างเดียวป้องกันได้ด้วยป้องกันก็คือเวลาไปเคลือบอยู่ตามผนังของตัวท่อเนี่ยถ้าเกิดยุงมาเกาะเนี่ยก็จะตายด้วย ซึ่งตัวนี้นะฮะถ้าไม่ถูกชำระล้างเนี่ย โดยน้ำเนี่ยก็สามารถอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันครับ
คนฉีดก็ต้องสวมชุดป้องกันสารเคมีนะครับปรึกษา ENRICH FOGGER ได้เขาเชี่ยวชาญยุงร้ายกว่าเสือหน่วยงานด้านสาธารณสุขต้องฉีดต้องพ่นช่วยกันดูแลประชาชนด้วยนะครับเจ้านายปูนปูน
และทั้งหมดนี้คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสาร ทุกกระแส ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะคะ คืนวันพรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกาเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง คืนนี้ดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ